ค่ะเด็กๆคะก่อนที่เราจะมา เรียนเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเรื่องแรกที่ง่ายๆเราจะมาทบทวนสมบัติของการแจกแจงก่อนนะคะ สมบัติของการแจกแจงเด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นห้าคูณกับวงเล็บ x บวกสิบใช่ไหมคะ สมบัติของการแจกแจงก็คือเราจะแจกแจงห้าเข้าไปคูณกับทั้งวงเล็บนะคะข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับห้าคูณ x ได้ ห้าเอ็กซ์ ห้าคูณสิบได้ห้าสิบค่ะอันนี้เราย้อนไปถึงสมบัติการแจกแจงนะคะถ้าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเราก็จะย้อนกลับค่ะ จาก ห้า เอ็กซ์ บวกห้าสิบนะคะ ย้อนสมบัติการแจกแจงก็คือการดึงตัวร่วมนะคะเราก็จะดึงห้าออกมานะคะ นี่ก็จะห้าสิบก็จะมีค่าเท่ากับห้าคูณสิบได้ห้าสิบเพราะฉะนั้นเราจะ ดึงห้าออกมานอกวงเล็บข้างในก็จะเหลือ x เหลือบวกแล้วก็บวกสิบนะคะเมื่อเราคูณกลับเข้าไปค่ามันก็จะเท่าเดิมนะคะก็คือห้า คูณ x ได้ ห้าเอ็กซ์ ห้าคูณสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงแก้สมการ จงแก้สมการ x ยกกำลังสองลบ สี่เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะคะการแก้สมการมันก็จะย้อนกลับไปในบทที่หนึ่งก็คือการแยกตัวประกอบนะคะเพียงแต่บทที่สองมันเพิ่มคำว่าสมการก็คือมันจะมีเครื่องหมายเท่ากับเพิ่มเข้ามานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำ เขียนโจทย์ก่อนนะคะ x ยกกำลังสองลบ สี่เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เราจะมาใช้วิธีการแจกแจงหรือว่าการดึงตัวร่วมนะคะตัวที่สามารถเหมือนกันและดึงออกมาได้ x กำลังสองก็คือมี x กี่ตัวคะลูก มี x สองตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่เหมือนกันที่เราจะสามารถดึงออกมาได้นะคะก็คือ x นั่นเองคุณครูดึง x ออกมานะคะมีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในวงเล็บก็จะเหลืออะไรคะ x เหลือลบเหลือสี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไป หาค่าของ x กันนะคะ ดังนั้น คุณครูแบ่งเป็น วงเล็บนี้กับไม่มีวงเล็บนะคะอันแรกนะคะมีค่าเดียวก็คือ x ค่ะตอบได้เลยค่ะ ดังนั้น x เท่ากับศูนย์นะคะนี่ค่ะมาจากก้อนนี้นะคะ หรือนะคะอีกอันนึงนะคะ x ลบสี่เท่ากับศูนย์ดังนั้นจะได้ว่า x ของเราเท่ากับสี่นะคะ ก็คือบวกด้วยจำนวนเดียวกันสมสมบัติการบวกด้วยจำนวนเดียวกันก็คือบวกด้วยสี่นะคะทั้งสองฝั่งหรือว่าใช้หลักการ ง่ายๆที่เราแอบใช้เทคนิคนะคะเป็นลบสี่ย้ายมาเป็นบวกสี่นะคะ ดังนั้นนะคะจะได้คำตอบของเราแล้วนะคะจะได้คำตอบก็คือ x นะคะเท่ากับศูนย์นะคะหรือ x เท่ากับสี่แทนแทนแทนได้คำตอบแล้ว นะคะได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตรวจสอบขั้นตอนการตรวจสอบนี่แหละค่ะที่เด็กๆชอบงงกันตรวจสอบตรวจสอบกี่รอบคะตรวจสอบสองรอบค่ะตรวจสอบ x เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับสี่นะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันเลยค่ะ ตรวจสอบเอามาเอาอะไรมาตรวจสอบก็เอาโจทย์สิคะนะคะเขียนโจทย์เลย จาก x ยกกำลังสองอันนี้เป็นขั้นตอนตรวจสอบนะคะ อ่า x ยกกำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ อันแรกเราแทน x ด้วยอะไรนะคะแทน x ด้วยศูนย์ก่อนนะคะ แทน x ด้วยศูนย์ แทน x ด้วยศูนย์ค่ะไปแทนกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็น x ใช่ไหมคะเปลี่ยน x เป็นศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ยกกำลังสองลบเหมือนเดิมสี่เหมือนเดิมตรงนี้มี x อีกแล้วนะคะก็แทนด้วยศูนย์เข้าไปค่ะดังนั้นศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์นะคะลบด้วยสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะสมการเป็นจริงนะคะสมการเป็นจริงแปลว่าคำตอบของเราถูกค่ะ ยังไม่หมดค่ะเพราะ x เรามีสองค่าต่อไปเราจะแทน x ด้วยสี่ค่ะ แทน x ด้วยสี่นะคะเราไปแทนกันเลยค่ะจากนะคะ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์แทน x ด้วยสี่ที่ไหนมี x เราจะเปลี่ยนเป็นสี่ค่ะ ที่ไหนมี x เราจะเปลี่ยนเป็นสี่ค่ะจาก x เปลี่ยนเป็นสี่ยกกำลังสองลบสี่คูณด้วย x ก็คือ x แทนด้วยสี่นะคะเท่ากับศูนย์ สี่ยกกำลังสองย้ำนะคะสี่คูณกันสองตัวสี่คูณสี่ได้สิบหกค่ะแล้วสี่คูณสี่ก็ได้สิบหกค่ะเพราะฉะนั้นศูนย์เท่ากับศูนย์สมการเป็นจริงไหมคะ อ่าเป็นจริงค่ะแปลว่าคำตอบของเราถูกการตอบนะคะเราก็จะเอาคำตอบที่เราได้ตั้งแต่แรกมาตอบนะคะไม่ได้เอาศูนย์มาเด็กๆหลายคนชอบเอาศูนย์มาตอบนะคะ ค่ะดังนั้นนะคะ ลายมือคุณครูก็จะสวยงามมากนะคะศูนย์และสี่นะคะ เป็นคำตอบของสมการ คำตอบของ สมการอะไรเอ่ยสมการที่โจทย์บอกค่ะลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ตอบตอบศูนย์และสี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ